ผมดีใจนะครับที่โรงงานเพิ่นแจกไอศครีมนะครับ แต่ก็เสียใจบ่สามารถกินได้ครับเพราะว่าไม่มีเวลากิน
สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับผมหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนครับ เมื่อนี้นะครับ <coughs> มาเฮ็ดงานโรงค็อปนะครับมาตำแหน่งผู้หญิงพี่น้อง ตำแหน่งผู้หญิงนะครับ เพราะว่าผู้หญิงขาดนะครับ ผู้หญิงขาดครับ ก็เลยมาแทนผู้หญิงนะครับ เป็นยังไง <laughs> งานผู้หญิงกับงานผู้ชายนะครับโรงค็อป ช่วงนี้โควิดนะครับโควิดในเกาหลีก็เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มจำนวนขึ้น มางานโรงงานนะครับก็ต้องใส่แมสนะครับใส่แมสป้องกันไว้นะครับดีกว่าบ่ป้องกันนะครับพี่น้องนะ เพราะว่าขั้นติดมากอะเสียเวลานะครับเสียเวลากับไปติดผู้อื่นอีกนะครับพี่น้องคือต้องระวังให้ดีนะครับ save เจ้าของให้มันดี นะครับพี่น้อง เฮาบ่ฮู้นะครับว่าไผสิไปติดมาจังใดหรือจังใดนะครับ แต่ถ้ามันติดมากอะ ก็ทำใจครับแต่ว่าคือ อย่างหน่อยก็ต้อง save เจ้าของให้มันดีที่สุดนะครับก่อนนะครับ
งานไม่มีเบรก น้ำนี่นะครับผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้นะครับเนี่ยผู้ใหญ่ใจดี ว่างกับแต้มแต้มวันที่นะครับ
แต้มวันที่มันก็จะเป็นวันที่นะครับ พี่น้อง วันสองเดือนแปด หลังจากนะครับมาเฮ็ดงานนะครับมาเฮ็ดงานผู้หญิงนะครับ มาเฮ็ดงานผู้หญิงครับก็เป็นการนะครับแพ็คคอปนะครับ แพ็คคอปแพ็คแก้วกระดาษนะครับใส่ถุงหลากเอาใส่กล่องครับ หนักบ่ครับว่าหนักนะครับมือนี่ถือว่าโอเคนะครับเป็นงานผู้หญิงนะครับมาแทนผู้หญิงนะครับเพราะว่าแรงงานผู้หญิงเพิ่นบ่มานะครับ
ผมดีใจนะครับที่โรงงานเพิ่นแจกไอศครีมนะครับ แต่ก็เสียใจบ่สามารถกินได้ครับเพราะว่าบ่มีเวลากิน จนเป็นน้ำหมดแล้วเนี่ย กินบ่ได้ครับ งานยากขนาดเลยงาน เห็นน้ำหมดแล้ว ไอศกรีมครับ ไอศกรีมเอาให้แต่บ่ายสอง <laughs> บ่มีเวลากินครับจนเป็นน้ำแล้ว ของน้อง ขันของผมเนี่ยกินไปแล้ว <laughs> กัดกินน้ำไปแล้ว โอ้ปวดขาครับพี่น้อง งานบ่ได้เดินแต่ว่าหันปวดขาขนาดเลย ยืนครับ ยืนเบิดมือ โอ้ นะครับสรุปนะครับภาพรวมนะครับกับ งานผู้ยิ่งก็จริงนะครับแต่ว่ากับบ่มีพักเบรกบ่มีหยังให้เขานะครับ บ่มีพักเบรกบ่มีหยังให้เขานะครับ บ่มีพักเบรก แล้วก็บ่มีหยังให้เขาครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่นมีโอนะครับมีโอเฮ็ดตลอดนะครับโรงงานเนี่ย ปวดขาครับพี่น้องนะ ปวดขาขนาดเลยครับ นะครับ ยืนเพราะว่ายืนยืนกับมัดถุงตลอดนะครับ ก็เลยเมื่อยเนี่ย นะครับ กินข้าวกับบ่มีนะครับ กินข้าวตอนแลงกับบ่มีนะครับ กินข้าวตอนแลงกับบ่มีนะครับคือเง่าเลยนะครับ เจ็ดชั่วโมงนะครับช่วงบ่ายเหมือนกันนะครับเหมือนกันกับโรงค็อปทีวีฮูยุ่นนะครับพี่น้อง นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมนนท์สกลคนสว่างในต่างแดนขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ